เอาละค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาเปลี่ยนน้ำกระถางต้นกวางนำโชคหรือว่าเศรษฐีนำโชคนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมน้ำนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากระปุกนี้ไปล้างก่อนค่ะทุกคน อันนี้หลังจากที่เราล้างกระปุกมาแล้วนะคะ นี่กระป๋องน้ำที่เป็นที่เราสำหรับใส่น้ำเนาะ อันนี้เราก็ใส่จนลืมเลยนะคะ ทุกคนจนน้ำแห้งเลยนะคะ นี้แล้วจากนั้นเราก็จะมาเทน้ำลงไปนะคะ เวลาที่เราเดินทางหรือว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไปทำงานแล้วลืมนะคะ ลืมที่แบบจะรดน้ำนะคะ เขาก็สามารถที่จะได้น้ำจากตรงนี้มาหล่อเลี้ยงต้นเขาให้สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ การดูแลก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ อะไรที่เป็นใบแห้งๆนะคะ เราก็สามารถเด็ดใบที่เขาแบบเหลืองๆเนี่ยออกนะคะ แต่งต้นเขานะคะ ให้สวย จริงๆต้นนี้เขาน่าจะมีดอกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงเราจะเลี้ยงให้เขาจนแบบมีดอกนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนดูเนาะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ต้นไม้ไปวางโต๊ะทำงานนะคะ ต้นไม้สวยๆชื่อมงคลมงคลแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดสั่งได้ในตะกร้านะคะ สามารถเลือกชนิดของต้นไม้ได้นะคะ จะมาพร้อมกระถางนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาสุ่มนะคะ มีป้ายรั้วที่เราแบบเลือกได้ มีหินโรยที่เราเลือกได้นะคะ นี่ใบข้างล่างก็จะเริ่มแบบดำๆแล้วก็เอาออกนะคะ ทุกคน อันไหนที่แบบเหลืองเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน ตั้งโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็ทำให้บ้านของเรานะคะ ดูสดชื่นนั่นเองนะคะ ได้ต้นไม้เขียวๆมาช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นนั่นเองนะคะ ใครสนใจกดสั่งได้ในตะกร้าค่ะ ราคาก็น่ารักมากนะคะ 99 บาทเท่านั้นเอง ไปจัดกันเลยค่ะ